ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อเช้าแจกตั้งค่าทุกรุ่นไปแล้วนะครับเนาะตอนเย็นวันนี้นะครับเนาะก็คือจะแจกโค้ดนะครับเนาะเรียกได้ว่าวันนี้มีโค้ดมาแจกนะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ด skin ปืน เอ เค Dragon ขาวนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือวันนี้เอามาให้แบบฟรีๆเลยนะครับและโค้ดจะอยู่ในคลิปนะครับเนาะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับเนาะก็จะขึ้นในคลิปให้นะครับเนาะก็ติดตามในคลิปแล้วกันนะครับส่วนจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามอีกทีนึงสำหรับในคลิปนะครับทุกคนแต่มีแน่นอนนะครับในคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับถ้าคนไหนอยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับหรือว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะก็คือ ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ก็จะเป็นกำลังใจได้มากๆนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะช่วยให้พี่มีกำลังใจมากขึ้นด้วยนะครับเนาะไปดูกิจกรรมก่อนที่จะแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมตัวแรกนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก่อน Free Fire นะครับก็คือสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin ปืน up level ตัวใหม่นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนฟาลาเฟลนะครับเนาะตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นมังกรมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าเรียกในไทยก็คือพญานาคนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นพาราเฟลมังกรนะครับเนาะก็เป็นมังกรสีเขียวมาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสถานะนะครับเนาะอัตราสองนะก็ damage หนึ่งนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะสุดจริงนะครับมาพร้อมกับลูกซองนะครับเนาะเราก็กอซ่านะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของปืนนะครับเนาะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ skin ปืนที่แบบว่าจะกลับมานะครับเนาะสำหรับ skin ปืน up level นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับส่วนหน้าตาเป็นยังไงวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นการกิจกรรมแบบว่าฉลองเจ็ดปีนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดกระต่ายนะครับเนาะตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะมาพร้อม skin ปืนเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะ จี สามสิบหก นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเป็น skin ปืนกระต่ายนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า skin ปืนนี้นะครับเนาะสามารถเป็นรัวได้แล้วก็ยิงไกลได้นะครับเนาะแถมก็ระยะกลางๆนะครับถือว่าแรงเลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะรอคอยนะครับเพราะว่าชุดกระต่ายก็จะกลับมานะครับมี skin ปืนเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมานะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยรับประกันเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของไอ้วอลกระต่ายหรือว่าชุดกระต่าย skin ปืนกระต่ายนะครับก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะประมาณสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่าทุกคนจะได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไม่เสียใจแน่นอนนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือสัปดาห์หน้านะครับอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็นกิจกรรมเจ็ดปีไปแล้วนะครับแล้วสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของการรับผนึกคริสตัลฟรีนะครับเนาะกิจกรรมฉลองครบรอบเจ็ดปีนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมรับที่เจไม่บอกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับจะมีผนึกคริสตัลนะครับที่แบบว่าเราสามารถเก็บได้แบบฟรีๆนะครับเนาะด้วยการทำภารกิจนะครับก็คือ login เข้ามาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเนาะสังหารศัตรูให้ได้เล่นให้ครบนาทีอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับภารกิจรายวันนะครับเนาะหนึ่งวันเราสามารถรับได้ประมาณหนึ่งร้อยนะครับเนาะก็คือหนึ่งลูกนะครับเนาะและถ้าครบหนึ่งลูกแล้วนะครับก็จะไม่แจกต่อนะครับเนาะก็คือกำหนดให้แค่คนละหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับผนึกคริสตัลนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแน่นอนเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็รอเล่นได้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะทุกคนก็จะได้เล่นแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยทุกคนก็จะได้เล่นนะครับเนาะแต่ละคนก็จะได้เล่นทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือมีการประกาศมานิดๆแล้วนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกฟรีฟรีนะครับเนาะแล้วก็แจกให้แบบเรื่อยๆด้วยนะครับเนาะสำหรับของฟรีๆนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาทุกคนเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับโค้ดวันนี้นะครับเนาะก็มีด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ด skin ปืน เอ เค Dragon นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็น skin ปืน เอ เค Dragon นะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่ก็ไม่อดช้าเลยนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยละกันไม่ใช่อดช้านะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าพี่นะครับเนาะก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เอามาแจกให้เลยนะครับเนาะก็แบบว่าไม่ได้ทำตัวแบบว่าเลื่อยเปื่อยนะครับเนาะคอมเมนต์อะไรพี่ก็ไปหาให้ได้นะครับเนาะแล้วก็เอามาแจกนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับตอนนี้พี่ก็ขึ้นให้แล้วนะครับเนาะกติกาก็มีอยู่ว่าโค้ดนะครับมีโอกาสใส่ได้ทุกคนแต่คนที่ได้จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่าโค้ดมีจำกัดแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับคนที่ได้ไปก็คือจะได้ถาวรไปเลยนะครับสำหรับคนที่ได้ไปนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะหรือว่าได้โค้ดไปแล้วนะครับเนาะก็ยินดีด้วยละกันนะครับจะได้ เอ เค ถาวรนะครับก็เป็น เอ เค Dragon ขาวนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง เอ เค นะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็อยากได้นะครับส่วน เอ เค Up Level พี่ไม่สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเอาอันนี้ไปก่อนละกันนะครับ เอ เค Dragon ขาวนะครับก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับคนที่ใส่ได้มันจะขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จนะครับส่วนคนที่ใส่ไม่ได้นะครับมันจะขึ้นว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วนะครับเนาะก็อย่าตกใจนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่มีรางวัลปลอบใจนะครับเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับเนาะก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับว่าอยากได้อะไรนะครับถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับทุกคนถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย